ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน พี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทิปนะคะ ตอนนี้พี่ละปุ๋ยอยู่ที่ Nagoya และอยู่ในร้าน Blue Bottle ค่ะ Blue Bottle เป็นร้านกาแฟชื่อดังจากอเมริกานะคะกำลังจะมาเปิดที่ไทยด้วย พี่ละปุ๋ยก็เลยต้องมาชิมก่อนนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไง ร้านเขากว้างมากเลยนะคะ พอเช้ามาพอพี่ละปุ๋ยเดินเข้ามาทางประตูยังไม่เห็นร้านเลยนะคะกลิ่นกาแฟก็หอมฉุยมาเลยค่ะทุกคน วันนี้พี่ละปุ๋ยสั่งเมนูนี้ค่ะทุกคน อเมริกาโน่ร้อน อร่อยค่ะ <coughs> รสไม่ได้เข้มมากนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ อันนี้เป็นเค้กส้มค่ะทุกคน อันนี้เป็น black coffee เย็น
อันนี้ drip
อันนี้อะไรคะ
blend
อันนี้
drip
เป็นเหมือน
coffee
black coffee อะค่ะ เป็น blend drip ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ Blue Bottle ค่ะ เป็นยังไงคะ เทียบกับ drip เองเป็นยังไงคะ
โอเครสชาติเข้มข้นดีครับ ไม่จืดไม่จืด
แล้วของปอนเป็น
ไอซ์อเมริกาโน่
ค่ะ ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
รสชาติดี
ผ่านไหม ผ่านนะคะทุกคน อย่างนั้นถ้าไปเปิดที่ไทยทุกคนก็อย่าลืมไปชิมกันนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ละปุ๋ยด้วยนะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าและทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันหยุดเด็กเด็กมากไม่ไป